สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาทำหมี่กรอบเป็นสูตรทำขายครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูจบคลิปนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับเราจะทำขายชิ้นละห้าบาทครับผมทำง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็จะมีนี่ครับเพื่อนๆมีน้ำตาลครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียกครับ เกลือครับ งาดำครับงาดำคั่วแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็หมี่กรอบนะครับหมี่กรอบนี้เรามันจะเป็นก้อนมานะครับเพื่อนๆฉีกฉีกฉีกแบบนี้นะครับเพื่อนๆฉีกให้มันเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเวลาเราไปทอดมันจะทอดฟูสวยครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับเราไปลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆตอนต่อไปเรามาดูวิธีการทอดกันเลยครับเพื่อนๆก่อนจะทอดเรามาทดสอบน้ำมันก่อนนะครับว่ามันร้อนได้ที่หรือยังครับเพื่อนๆ ถ้ามันน้ำมันยังไม่ร้อนได้ที่เวลาเราทอดนี้มันจะไม่ฟูครับ วิธีทดสอบเราก็เอา ชิ้นอันนี้ลงไปสักชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆหมี่กรอบครับ ถ้ามันขึ้นฟูมาแบบนี้แสดงว่าน้ำมันพร้อมพร้อมทอดแล้วครับเพื่อนเพื่อนๆ เราก็เอาหมี่กรอบของเรา ลงไปเลยครับ ทิ้งลงไปแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆไม่งั้นหมี่ของเราจะไหม้ครับ ก่อนจะเอาขึ้นเราควรให้น้ำมันมันออก ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนครับ ทิ้งลงไปแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ ปุ๊บ ขึ้นเลยครับเพื่อนๆเราจะปล่อยไว้ให้มันนานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเส้นหมี่ของเราจะไหม้ครับผม เรามาดูวิธีการทำซอสกันเลยครับเพื่อนๆอัตราส่วนผสมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเริ่มจากใส่ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลทรายครับ เกลือ แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับเพื่อนๆ คนๆไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไป เรื่อยๆนะครับเพื่อนดูฟองนะครับถ้าฟองมันเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเวลา เคี่ยวไปเรื่อยๆถ้าฟองเริ่มเม็ดน้อยลงก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่สีเลยครับเมื่อกี้ผมลืมบอกว่าต้องใส่สีด้วยนะครับเป็นสีส้มนะครับเพื่อนๆใส่แล้วแต่ความชอบเลยครับ ความเข้มเลยครับ ถ้าชอบสีเข้มก็ใส่เข้มครับ เราจะสังเกตดูฟองนะครับเพื่อนๆถ้าฟองใหญ่ๆแบบนี้ยังใช้ไม่ได้ครับเราเคี่ยวต่อไปก่อนครับ เมื่อน้ำตาลเราได้ที่แล้วเราก็ใส่สีลงไปเลยครับเพื่อน หลังจากนั้นปิดไฟครับ แล้วก็เอาหมี่กรอบของเราลงไปได้เลยครับเพื่อน หมี่กรอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสีเหลืองสวยเลยครับผมเราก็เอามาพักใส่ ฟาร์มใส่ฟิล์มของเราเลยครับ ใส่ฟาร์มแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย ให้มันเป็นแผ่นนะครับเพื่อนๆ เราเกลี่ยหมี่กรอบของเราใส่ ฟาร์มสวยแล้วนะครับเพื่อนเราก็โรยเม็ดงาลงไปเลยครับเพื่อนๆโรยบางๆก็ได้ครับ เราจะไปขายแผ่นละห้าบาทครับผม เพื่อนๆมีน้ำตาลสีก็โรยน้ำตาลสีนะครับวันนี้ผม ไม่มีน้ำตาลสีผมใช้เป็นงาดำแทนครับเพื่อนๆรอให้ หมี่กรอบของเราเซ็ตตัวให้มันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปปาด แบ่งใส่ถุงขายถุงละห้าบาทครับเพื่อนๆ หมี่กรอบของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูวิธีการปาดแบ่งครึ่งไปขายชิ้นละห้าบาทกันเลยครับเพื่อนๆ ผมจะปาด แบบกะเอานะครับทีนี้ผมจะวัดแบบซ้ายมีดครับ สอง เรามาใส่ถุงกันเลยครับเพื่อนๆถุงของเราเป็นถุงสี่ครึ่งคูณเก้านะครับเพื่อนๆเป็นถุงแก้วนะครับผม หมี่ของเรายังไม่แห้งกรอบเต็มที่ครับเพื่อนๆเราใส่ถุงไปเดี๋ยวเขาก็แห้งเองนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆหมี่กรอบของเราครับทำง่ายๆเพียงนิดเดียวครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบนี้มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในไอเดียในการทำขนมดีๆแบบนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับผม